ฮัลโหลโยเย่พบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ EP ที่ 4 แล้วเนาะหลังจากที่น้องเจได้หินสีน้ำเงินกับหินสีแดงมาแล้ว เดี๋ยวน้องเจจะพาไปซื้อเบ็ดใหม่เนาะ Depth of the Road ก็คือหินสีน้ำเงินกับหินสีแดงอะ ได้มาโดยการที่เราใช้หิน relic เนาะ ไปให้พ่อค้าตีราคาให้เราใหม่ก็คือ random ไปเรื่อยๆอ่ะให้พ่อค้าตีตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้หินสีแดงกับหินสีน้ำเงินมา แต่บอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าหินสีน้ำเงินอะ buff Abyssal อะได้ยากมากๆ ส่วนใหญ่จะได้แต่สีแดงเนาะ ก็คือน้องเจก็หมดไปหลายแสนอยู่เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวน้องเจจะขึ้นเรือ แล้วมันมีน้ำวนอยู่ตรงนั้นพอดีเลย เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่าง โอเค สำหรับใครที่แบบ เก็บเงินยากๆอ่ะ น้องเจแนะนำให้หาเบ็ดออโรราเนาะ แล้วก็ไป enchant ให้ได้ buff Abyssal เนาะเหมือนของน้องเจเนี่ย ก็คือมันจะฟาร์มเงินได้ง่ายมากๆเลย ก็คือ buff Abyssal มันดียังไง ก็คือถ้าเกิดว่ามันได้อยู่กับเบ็ดออโรราเบ็ดออโรรามันมีโอกาสที่ปลาจะติดสถานะออโรราก็คือมันจะขายแพงคูณ 6.5 เท่าอยู่แล้วใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าเรามี buff Abyssal มันจะสามารถทำให้เราได้ปลาตัวใหญ่ก็คือปลาที่ติดสถานะออโรรามันจะขายได้แพงขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ buff Abyssal อ่ะ มันมีโอกาส 10%ที่ปลาจะติดสถานะ Abyssal เนาะก็คือมันจะขายปลาได้แพงขึ้น 1.5 ก็คือ buff 2 buff เนี้ยมันจะ stack กันสลับกันไป สมมติว่าตัวนี้เราตบได้ออโรราตัวต่อไปเราอาจจะตบได้ Abyssal ก็คือมันจะสลับกันนะ โอเค เดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวน้องเจ จะพาคุณดูทางบ้านไปซื้อเบ็ดใหม่กัน ก็คือ เราต้องไปฟาร์มกุญแจก่อนเนาะ ไปฟาร์มกุญแจในวาติโก้ แล้วก็ตอนเราต้องเปิด deck ในวาติโก้ให้ครบก็หมายถึงว่าเราต้องจับปลาในวาติโก้ให้ครบก่อนแต่ว่ามันจะมีปลาตัวที่จับยากที่สุดก็คือไอโซเนตเนาะมันจะอยู่ข้างบนตรงน้ำวนอะ ก่อนที่เราจะลงน้ำวนมาข้างล่างนั่นแหละปลามันจะอยู่ข้างบนน้ำวน น้องเจใช้เวลาในการตบ นานอยู่เหมือนกันนะครับกว่าจะได้ ก็คือ ตบแล้วตบอีกตบแล้วตบอีกตบจนท้ออ่ะ โอเค พอเราไขกุญแจแล้ว เราเอากุญแจไปให้ตัวออกแล้วออกมันเปิดประตูให้เราแล้วใช่ไหม เราก็จะต้องเดินกระโดด ข้ามมันเนี้ย ก็คือต้องข้ามดีๆนะถ้าเกิดข้ามไม่ดีมันจะตกอ่ะแล้วเรายืนอยู่นานไม่ได้นะครับ เพราะว่าหินนะ ถ้าเกิดว่ามันเรากระโดดไปแล้วอ่ะหินมันจะร่วงลงไปข้างล่างเลยอ่ะ โอเค อ้าวตายซะงั้น เดี๋ยวน้องเจจะขออนุญาตตัดมาตรงแมปใหม่เลยแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดรอมันจะนานเนาะ ก็คือมันค่อนข้างที่จะยากหน่อยอะ ในการกระโดดข้ามมา โอเค พอเราเข้ามาข้างในแล้วอะ เราก็ กระโดดลงน้ำไปเลยนะครับ แล้วก็ว่ายน้ำไปฝั่งตรงข้ามเนาะ คือฝั่งโน้น เนี่ย เบ็ดออโรราของน้องเจมันมี blessing หรือว่าไอตัวออร่า สีแดงๆอ่ะมันเป็นออร่าของ ไอตัว Abyssal เนาะถ้าเกิดว่า เบ็ดอันไหนอ่ะถ้าเกิดมี buff Abyssal อ่ะมันจะมี blessing หรือว่ามีออร่าสีแดงๆพุ่งออกมา ก็คือมันเป็น buff ที่ดีที่สุดในเกมเลยก็ได้ก็ว่าได้นะครับ buff เนี้ย แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเบ็ดแล้วก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคนอีกเนาะ เพราะว่าเบ็ดแต่ละอันอ่ะมันมีค่า status ต่างๆไม่เหมือนกันนะ บางคนอยากตบไวก็คืออยากแบบ ได้ค่าล่อเยอะๆอะไรเงี้ยแบบขว้างเบ็ดไปปลากินเหยื่อเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนอาจจะแบบว่าอยากตบช้าแต่แบบอยากได้ปลาตัวแพงๆอะไรประมาณเนี้ย พอเราเข้ามาแล้วเราก็เดินมาตรงนี้เนาะแล้ว วางหินสีฟ้า เอ้ยไม่ใช่สีน้ำเงิน วางหินสีน้ำเงินตรงนี้ แล้วก็หินสีแดง หินสีแดงให้เราไปตรงน้ำตกนะ เนี่ยให้เราขึ้นไปตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆลิฟต์อะ เฮ้ยขนาดน้องเจ ลองเล่นไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเนี่ยมันยังขึ้นยากเลย ก็คือมันจะขึ้นยากนิดนึงอะ เห็นปะ มันต้องกะจังหวะดีๆอะ บางทีขึ้นไปข้างบนปุ๊บแล้วกดมาทางซ้ายมันกระโดดลงมาเลย ก็คือมันต้องเอี้ยวตัวไปนิดนึงแค่นิดเดียว โอเคเหนื่อย เราจะมาแนะนำคนดูทางบ้านหรือว่าเราจะให้คนดูทางบ้านแนะนำเราเนี่ย <laughs> ปะโถชีวิต ก็คือมันเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะครับ ก็คือตอนเล่นแรกๆอ่ะเหมือนว่ามันจะยากสำหรับเรา แต่พอเราเล่นไปสักพักเราจับจุดได้มันก็เริ่มเข้าที่เข้าทางมันก็เริ่มง่ายนะ เนี่ยเห็นไหมพอเราขึ้นมาตรงนี้เราก็เดินมาตรงนี้นะครับ เราก็เดินมาทางซ้าย แล้วเราก็จะมาเจอรูปปั้นหรือว่าออกยืนอยู่ แล้วเราก็เอาหินสีแดงวางตรงนี้แล้วประตูมันจะเปิด ประตูตรง ข้างๆน้ำตกอ่ะเห็นปะ มันจะเป็นคล้ายๆอุโมงค์ที่จะลงไป ถ้ำวงกตมันจะมีถ้ำวงกตอยู่ข้างล่างอีก เนี่ยเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนนะครับต้องใส่ ชุด ดำน้ำให้พร้อมแล้วก็ใส่ตีนเป็ดด้วยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลงไปข้างล่างแล้วเราหาทางออกไม่เจอหมายถึงว่าทางที่จะไปซื้อเบ็ดใหม่เบ็ด Depth of the Road ถ้าเกิดว่าเราหาไม่เจอเราจะตุยนะครับเราจะตายเอา แล้วเราก็ต้องเข้ามาใหม่อีก แต่น้องเจไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราตายข้างในเนี้ยถ้าเกิดประตูมันเปิดแล้วเราตาย มันมา ประตูมันยังเปิดอยู่ไหมถ้าเกิดเราตุยแล้วเราต้องออกไปอยู่ข้างนอกแมปใช่ไหมแล้วเราก็ต้องหาน้ำวนเพื่อที่จะลงมาข้างล่าง แล้วประตูมันยังจะเปิดอยู่ไหมน้องเจไม่แน่ใจนะครับ เนี่ย พอเราเข้ามาปุ๊บเราก็มาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วเราก็เลี้ยวขวานะครับ จุดสังเกตง่ายๆคือให้เราสังเกตปะการังเนาะ ปะการังสีแดงกับ สีน้ำเงินอ่ะ มันจะมีลูกศรมันจะคล้ายๆเป็นลูกศรมันจะชี้บอกเราเห็นไหมพอเราเข้ามาปุ๊บ เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วเราก็มาเลี้ยวขวาตรงเนี้ย เห็นปะเราก็ตามไอตัวที่ปะการังมันบอกเราไปเรื่อยๆเห็นปะเนี่ยแล้วก็มาเจอสีน้ำเงินสีน้ำเงินบอกให้เราเลี้ยวซ้ายเห็นไหม อ่ะเราก็เลี้ยวซ้ายตามไปเห็นปะ โอเค เนี่ยพอเรามาเจอตรงเนี้ยเห็นปะสีแดงกับสีน้ำเงินมันบอกให้เราเลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายตามไปเนี่ย เห็นปะ มันบอกให้เราเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเนี่ยเราก็ตามมาเรื่อยๆเห็นปะ เนี่ยแล้วมาให้เรามองข้างบนเห็นไหม เนี่ยถึงแล้ว ก็คือมันง่ายถ้าเกิดเราสังเกตไอ้ตัวปะการังอ่ะ มันจะบอกทางเราเห็นว่านั่นไงเบ็ดวางอยู่ตรงนั้นโอเค เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปซื้อเบ็ดกันเลยเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวเกมหลุด <laughs> ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้องเจ ซื้อเบ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองตกปลาเนาะว่ามัน โอกาส ตกปลามันจะง่ายไหม มันตกง่ายอยู่แล้วเพราะว่า ไอ้ตัวเหยื่อล่อตัวล่อของเบ็ด โอกาสการตกปลาไวของเบ็ดใหม่เบ็ด of Depth of the Road มัน โหมัน 65% เลยนะครับ ไอการล่อก็คือมันจะตกไวมากๆเลยถ้าเกิดว่ามันเอาไป stack คู่กับเหยื่อ lapis เนาะ ก็คือเหยื่อ lapis อ่ะมันจะเพิ่มโอกาสการล่อ 35% เนาะเอามา stack คู่กับเบ็ด 65% ก็เป็น 100% พอดี ก็คือมันขว้างไปกินเลยอ่ะมันไม่ต้องมี buff แฮตตี้ก็ได้อ่ะ ตรงนี้มันตกไม่ได้เนาะ ตรงนี้มันตกไม่ได้เดี๋ยวน้องเจจะ เดินไปหลังรูปปั้นเนาะเพราะว่าหลังรูปปั้นมันมีน้ำวน แล้วก็เดี๋ยวจะกระโดดลงน้ำวนไปตบข้างนอกดูเนาะสัก 2-3 ตัวแล้วก็จะไป enchant เบ็ด ไป enchant เบ็ดก็คืออยากได้ buff อะอยากได้ buff เฮตตี้อะ ไม่ก็ wormhole ก็คือ ในเว็บ Official อะ ของไอตัว robloxfisch อะมันแนะนำว่า มันจะแนะนำเบ็ดไหนเหมาะสำหรับอะไรเนาะก็คือมัน เบ็ดเนี้ย Depth of the Road เนี่ยมันแนะนำให้ใช้กับไอตัว buff Wormhole เนาะก็คือน้องเจก็ไม่รู้หรอกว่ามัน จะดีหรือไม่ดียังไงเดี๋ยวน้องเจจะไปลองตีบวกก่อน <laughs> ติดคำว่าตีบวกเดี๋ยวน้องเจจะไปลอง enchant เบ็ดดูก่อนถ้าเกิดว่ามันได้ buff Wormhole เดี๋ยวน้องเจจะมารีวิวให้คนทั้งบ้านดูเนาะว่าความโกงมันจะขนาดไหน โอเค นี่ไงความสามารถมันก็คือ ความเร็วในการล่อ 65% เนาะ แล้วก็โชค หรือว่า lucky อ่ะ130แล้วก็ควบคุม 0.15 เนาะแล้วก็ความยืดหยุ่น 10แล้วก็สามารถตกปลาได้น้ำหนักสูงสุด 30,000 กิโลเนาะ อะไรประมาณนี้แล้วก็ ค่าใช้จ่ายในการซื้อเบ็ด 750,000 บาทโอเค ก็เดี๋ยวน้องเจจะขออนุญาต ไป enchant เนาะ enchant เบ็ด enchant เบ็ด Depth of the Road โอเค แล้วครับผมเดี๋ยวน้องเจจะขออนุญาตนั่งเรือไปเกาะรูปปั้นเลยเนาะ รูปปั้นแห่งการปกครองโอเค เดี๋ยวเราจะไป enchant เบ็ด Depth of the Road กัน ก็คือ buff หลักๆอะที่อยากได้เนาะ ไม่ต้องเลือกเยอะเลยก็คือ Hasty อยู่แล้ว ก็คือเราจะตบเบ็ดแบบไวมากๆโดยที่ไม่ต้องใช้เหยื่อด้วย โอเค ก็เดี๋ยวเรา ตอนนี้หิน relic อะน้องเจมีอยู่เยอะพอสมควรแต่ น้องเจอยากได้แค่สอง buff เนาะก็คือ ไอตัว Hasty กับตัว Wormhole เนาะ buff รูหนอนนั่นเองก็คือมันจะเอามา stack กับตัว เบ็ดอันเนี้ยดีมากๆหมายถึงว่าโกงแบบโคตรโคตรโกงอะ คือมันจะสามารถตบปลาไวแต่ว่ามันต้องใช้คู่กับเหยื่อเนาะ ก็คือเรานั่งเรือมาที่เกาะนี้เพื่อที่เราจะ enchant เบ็ดเนาะ ก็คือแนะนำผู้เล่นใหม่ไปด้วยเลยแล้วกันว่าน้องเจก็เป็นผู้เล่นใหม่ เคยเป็นอดีตผู้เล่นใหม่ตอนเนี้ยกลายเป็นผู้เล่นกลางๆไปแล้ว <laughs> ก็คือพอนั่งเรือมาเกาะ การปกครองแล้วเนาะ รูปปั้น ต้องเตรียมเงินมาด้วย400เพื่อที่จะมานั่งลิฟต์ก็คือคุยกับคนตะเกียบเนี้ย แล้วก็มันจะให้เรานั่งลิฟต์ลงมาข้างล่างเกาะ ก็คือมันเป็นชั้นใต้ดินเนาะ แล้วเราก็ต้องถือ ไอ้ตัวหินน่ะหิน relic อะ ที่เอาไว้ในการ enchant อะ นั่นแหละถือไว้แล้วเราก็ต้องใส่เบ็ดที่เราจะตีบวกไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า เฮ้ย buff อะไรอะ อ๋อเพิ่มโอกาสการล่อ3กี่เปอร์เซ็นต์อันเนี้ยไม่แน่ใจ 30% ป่ะ เฮ้ยมันก็ใช้คู่กับเบ็ดอันนี้ได้นะไอตัว swift เมื่อกี้ แต่น้องเจไม่เอา ก็คือเฮ้ย Miltank เพิ่มโอกาสการติดสถานะ กลายพันธุ์ 7% ไม่เอา อยากได้ Hasty อ่ะ ไม่ Hasty ก็ Wormhole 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 ถ้าเกิดได้ Wormhole เนี่ย จะไปทำคลิปตกปลาเกรียนๆให้ดูเฮ้ย Resilience เพิ่มความยืดหยุ่น เพิ่มความยืดหยุ่น 35% มันไม่เหมาะกับเบ็ดอันนี้ดิเบ็ดอันนี้มันตกง่ายอยู่แล้ว โอเคไปต่อ ถ้าเกิด Hearty ออกก่อนก็จะเอา Hearty ถ้าเกิด Wormhole ออกก็จะเอา Wormhole นะครับ เอาแค่2 buff นี้เท่านั้น ไปดูซิว่าเราจะได้กันไหมเราจะได้ไหม จะได้มาทำคลิปรีวิว ให้ดูเนาะเฮ้ย lucky เพิ่มโชค 20% ใช่ไหม ไม่เอาไปต่อ คุณลุงไปต่อ โอ้โหลอง อันนี้มันเป็น เพิ่มสายเบ็ดเนาะเพิ่มระยะ หมายถึงว่าเราจะได้ตกเบ็ดได้ไกลขึ้นอะไรประมาณนี้ไม่เอา นี่ไงนี่ไงของจริง ของที่อยากได้ buff นี้ Wormhole มีโอกาส 45% ที่จะสามารถ เปลี่ยนปลาที่เราตบได้ ให้เป็นปลาตัวอื่นที่อยู่ใน map ที่เบ็ดสามารถตบได้ทุกปลายกเว้น ปลาพวกอีเวนต์หรือว่าปลา exotic เนาะปลา exotic อะน้องเจไม่รู้ว่ามันจะสามารถตบได้หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นปลา ระดับที่แบบสูงสูงกว่าปลา mythic อะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองตบปลากันดูเนาะ เดี๋ยวเราจะไปลองตบปลากันดู เดี๋ยวเราจะไปลองตบปลากันดูว่า เบ็ดอันเนี้ยที่เขาว่ามันเหมาะกับ buff Wormhole เนี่ยมันดีขนาดไหน เดี๋ยวเราจะลองตบปลาตรงนี้สักตัวสองตัวเนาะเดี๋ยวเราจะไปลองตบปลาที่อื่น ให้ดูกันว่ามันเกรียนขนาดไหนโอเค อ้าว หาที่ตกปลาไม่เจอครับตอนนี้ โอเคหาที่ตกปลาไม่เจอ งงไปหมดแล้วตอนนี้งงไปหมดแล้วเอายังไงยังไง นี่ไงมันเดินลงตรงนี้โอ้โถ เราเคยมาตบแล้วรอบนึง แล้วก็กระโดดลงไปข้างล่างได้ จำได้ เห็นไหมข้างล่างมันลงไปได้เนี่ย มันยืนตบตรงนี้ได้ ไหนขอดูความสามารถเจ้าหน่อยสิเจ้าเบ็ดปีศาจ โอเค ถ้าเกิดว่ามันติดอะ ไอตัว wormhole มันติดอะมันจะมีประกายสีม่วงๆอะเนาะ ก็คือมันจะขึ้นมาตรงเบ็ดเลย นั่นแหละมันคือสถานะ การเปลี่ยนปลาให้เรา อะไรประมาณนี้ ให้ปลาเปลี่ยนปลาหมายถึงว่าเราตกปลาสมมุติว่าเราตกปลาอยู่ตรงพื้นที่ไหนมันก็จะได้ปลาตรงพื้นที่นั้นใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่ามันติดสถานะ wormhole มันจะ random ปลาให้เราก็คือเอาปลาจากที่อื่นมาให้เราก็คือมันจะเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่มากๆอย่างน้องเจมากๆเลยนะ ก็คือน้องเจไม่ต้องขาดปลาตัวไหนอะ ที่เกาะไหนอะน้องเจไม่ต้องไปที่เกาะนั้นไง น้องเจยืนตบอยู่ตรงนี้ก็ได้ถูกต้องไหมนี่ไงเห็นไหมมันติดสถานะ wormhole แล้วเห็นปะ สถานะ wormhole ก็คือมันจะเป็นสีม่วงๆเป็นแสงสีม่วงอยู่ตรงเนี้ยเนาะ แล้วมันก็สามารถนำมา stack กับตัวเบ็ด Depth of the Rose ได้ก็คือเบ็ด of the Rose อ่ะมันดีอย่างหนึ่งก็คือ ทุกๆการตกปลา3ครั้งอ่ะมันจะ random มันจะจับปลาให้เราอีกหนึ่งตัวเนาะก็คือมันจะจับปลาให้เรา ปลาที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆอ่ะที่เราอยู่อ่ะมาให้เราอีกหนึ่งตัว แต่ถ้าเกิดว่าเราเบ็ดเราอ่ะมันมี buff wormhole อ่ะ มันจะมา stack คู่กับไอตัว 45% ของตัว buff wormhole ได้อีกก็คือ มันจะสามารถ random ปลา ให้เราได้อีก เข้าใจไหมครับก็คือที่ผมอธิบาย ก็คือมันจะสามารถ random ปลาให้เราอะ เนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวน้องเจจะไปตกปลาที่เมืองใหม่เนาะแบบใหม่เนาะThe Depth เดี๋ยวน้องเจจะไปตกแล้วก็เดี๋ยวน้องเจจะมารีวิวให้ดูเนาะโอเค